พระคุรุเทวา หรืออีกพระนามหนึ่งคือ พระพฤหัสบติ หมายถึง พระผู้ทรงซึ่งสติปัญญาอันสว่างไสว ผู้เป็นใหญ่ในความมั่งคั่ง มั่นคง พระผู้ทรงเป็นคุรุแห่งเหล่าเทพเทวาทั้งปวง ขอพรความมั่งคั่ง มั่นคง มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม รวมทั้งขอเสริมชะตา เสริมโชค เพิ่มลาภ มีความมั่นคงทางการเงิน ทั้งอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน และมีเงินเก็บ รวมทั้งมีเกียรติในสังคม มีผู้ใหญ่เมตตาการประกอบพิธีพิเศษเพื่อขอพรบารมีต่อพระคุรุเทวา ตามแนวทางแห่งวัดพระศิวะเจ้า แบ่งเป็นสองพิธีหลัก ดังนี้ หนึ่ง พิธีประสิทธิ์ทรัพย์ เป็นการนำเหรียญมาขอประสิทธิ์บารมีพระคุรุเทวา จำนวนสูงสุดไม่เกิน สิบเก้า เหรียญ เพื่อขอพรให้มีความมั่นคงทางการเงินเมื่อประกอบพิธีสถิตแล้ว นำเหรียญใส่ถุงเก็บทรัพย์บารมีพระคุรุเทวา จากนั้นนำกลับไปไว้หัวเตียงหรือใต้เตียง เป็นระยะเวลา สิบเก้า วัน แล้วจึงนำเงินนั้นไปบริจาค เพื่อขอพรเสริมเรื่องการเงิน เสมือนนอนบนกองเงินกองทอง สอง พิธีทีปสปติบูชา เป็นการประกอบพิธีกรรมด้วยเปลวไฟ นัยยะของเปลวไฟคือแสงสว่าง และการขจัดสิ่งที่ไม่เป็นมงคลทั้งปวง ประกอบพิธีโดยการใช้ฝ่ามือทั้งสองข้าง อังเปลวไฟจากตะเกียงน้ำมันวิชาหน้าปรำพิธี แค่พออุ่น แล้วนำมาทาบกลางหน้าอกตนเองโดยมีนัยยะแห่งการขอพรสี่เรื่องราว ดังนี้ ความราบรื่น คือขอพรเรื่องการขจัดอุปสรรค ความสมหวัง คือขอพรเรื่องการเงิน ความจีรัง คือขอพรเรื่องความรักเสน่หา ความยั่งยืน คือขอพรเรื่องสุขภาพ ขจัดโรคภัย การประกอบพิธีกรรมพิเศษนี้จะมีเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ในวันพิธีถวายกตัญญูสักการะประจำปี แด่องค์พระคุรุเทวา ผู้ที่ปรารถนาให้มีชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่ง มีสติปัญญาฉลาดเฉียบแหลม เข้าถึงสรรพศาสตร์วิชาความรู้ ให้ตั้งจิตภาวนาขอพรต่อองค์พระคุรุเทวา จักสำริดสมหวังดังใจปรารถนา ทั้งนี้ผลสำเร็จของพิธีกรรมส่วนหนึ่ง ขึ้นอยู่กับความเชื่อ และความศรัทธาของผู้ประกอบพิธีเป็นสำคัญ